บีถ่ายลูกโปรจริงๆแต่สิ่งที่บีทํานะคะบีก็เพื่อดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยแล้วตอนนี้ท่านเสียแล้วชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะคนเราผิดพลาดกันได้ถ้าคนที่ผิดพลาดมาแล้วไม่ได้เราไม่ได้รับโอกาสบีก็ไม่รู้จะทํายังไงเพราะบีก็มีความฝันหนูอยากให้กองเห็นใจหนูแล้วก็สัมคมเห็นใจหนูให้โอกาสหนู ได้้เริิ่่มมตตนชีวใหสวัสดีค่ะเแบบีสุพนันณีน้อยนนทองนะคะวันนี้จะมาชี้แจงประเด็นที่กําลังเกิดขึ้นนะคะบีอยากจะบอกทุกคนว่าบีทําจริงๆแล้วบีบีถ่ายรูปโป้จริงๆแต่สิ่งที่บีทํานะคะบีก็เพื่อดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลแม่ ที่ป่วยแล้วตอนนี้ท่านเสียแล้วชีวิตบีลบําบากมากแล้วก็ทุกอย่างก็ไม่ได้เพียรพร้อมแล้วตอนนี้บีก็อยู่คนเดียวแม่ก็เสียพ่อก็เสียแล้วแล้วตอนนี้บีก็ไม่มีใครเลยปีรู้สึกว่าบีอยากไปอยู่กับใครสักคนที่สามารถพักดันศักยภาพหรือความสามารถของบีและบีอยากพิสูจน์ตัวเองว่าบีสามารถทําได้มากกว่านั้นซึ่งไม่ได้ทําแบบนั้นซึ่งไม่ได้อยากทําแบบนั้นเลย ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะหนูอาจจะเดินเส้นสายผิดแต่หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นสายใหม่ถูกไหมคะบีอยากให้สังคมและทุกคนให้โอกาสบีคนเราผิดพลาดกันได้ถ้าคนที่ผิดพลาดมาแล้วไม่ได้เราไม่ได้รับโอกาสบีก็ไม่รู้จะทํายังไงเพราะบีก็มีความฝันก่อนที่บีจะมาประกวดบีก็คิดอยู่นานแสนนานกับเรื่องดรามา่าเพราะว่าบี คิดไว้แล้วค,คิดไว้แล้วว่ามันมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่บีคิดว่าโลกมันเปิดกว้างแล้วแล้วเราก็รู้สึกเราอยากเปลี่ยนเส้นทางเดินเรามองเห็นโอกาสเราก็เลยอยากคว้าไว้บีก็เลยรวบรวมพลังแล้วก็รวบรวมจิตใจแบบไปเขียนใบสมัครประกวดเพราะว่าบีอยากเปลี่ยนเส้นทางใหม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากพิสูจน์ตัวเอง หนูอยากให้ทุกคนและสังคมและทางกองให้โอกาสหนูได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ได้ทำหน้าที่แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันดีกว่าเดิมบีคิดว่าถ้าบีไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกเพราะว่ากลัวว่าเราทำอะไรมาเราเป็นอย่างนี้มาถ้าบีไม่กล้าที่จะออกไป,ปเผชิญหรือเปลี่ยนแปลงบีรู้สึกว่าชีวิตบีก็จะย่ำอยู่กับที่ บีก็จะไม่พัฒนาบีก็เลยบีก็เลยออกไปประกวดเพราะว่าบีมองเห็นโอกาสบีอยากให้ทั้งกองและสังคมเห็นใจบีแล้วเรื่องเว็บการพนันนะคะบีมั่นใจเลยว่าบีไม่ได้ทํำค่ะคือเว็บการพนันอ่ะมันเยอะมากในเว็บแล้วบางคนเอารูปบีที่บีถ่ายไปใช้ แล้วก็สร้างเพจปลอมมาแชร์เวพานันอะไรของเขาต่างๆซึ่งบีไปฟ้องฟ้องไม่หมดนะคะคือมันเยอะมากๆแล้วคือแต่ละคนก็ไม่ใช่แค่บีแต่ละคนที่เป็นแบบนางแบบอินฟูก็โดนเหมือนกันคือบีชี้แจงเรื่องนี้ได้คะ่ะว่าบีไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็พานาันใดๆทั้งสิ้นถ้าทุกคนไม่เชื่อบีสามารถแคปแล้วไปฟ้องได้แต่บีอาจจะแคปไปไม่หมดนะคะเพราะว่าเวบพานันมันเยอะมากมันใช้รูปบีไปเยอะมาก ระบีก็ไม่ไม่ได้มีเวลามานั่งดูว่ามันแบบเยอะแค่ไหนหรือเว็บไหนบ้างบางทีเว็บบางเว็บบีก็หาไม่เจอแต่บีอยากให้ทุกคนแล้วกอบทำกองประกวดให้โอกาสบีบ้างเพราะบีก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อวานเป็นอะไรที่ดีใจมากค่ะทุกคนคือบีรู้สึกว่าบีสักเซนแล้วบีรู้สึกว่าบีอ่ะเนี่ยแหละคือกูจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้วซึ่งซึ่งบีไม่อยากมีชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้ บีมองเห็นโอกาสบีอยากวิ่งเข้าหาโอกาสค่ะแล้วทุกแคมเปญที่บีทำบีตั้งใจทำที่สุด <c oughs> บีตั้งใจขายที่สุดดูทุกอย่างบีตั้งใจมากๆ <c oughs> หนูอยากให้กองเห็นใจหนูแล้วก็สังคมเห็นใจหนูให้โอกาสหนู <c oughs> ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ <c oughs> หนูก็มีความหวานค่ะแล้วก็มีสิ่งที่อยากทำหลายๆอย่าง <c oughs> คนเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะ นูไม่รู้ว่าต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูหนูเปลี่ยนหนูปรับปรุงได้หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หนูอยากให้ทุกคนให้โอกาสบีนะคะให้บีได้พิสูจน์ตัวเองให้บีได้โชว์ศักยภาพและความสามารถว่าบีทำอะไรได้ไหลายอย่างบีไม่ได้ตั้งใจให้ใครเสื่อมเสียนะคะบีแค่มองเห็นโอกาสบีอยากเข้าไปอยู่ในองค์กรและ ให้องค์กรผลักดันสกยภาพของหนูเพราะหนูก็อยากมีชีวิตที่ดีค่ะแล้วหนูต้องขอโทษนะคะถ้าทําให้ใครเดือดร้อนหรือทางจังหวัดเดือดร้อนหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะหนูก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเห็นโอกาสหนูก็เลยหนูก็เลยอยากทําให้มันดีที่สุดค่ะหนูต้องขอโทษทุกๆคนนะคะที่ทําให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีแต่หนูอยากขอโอกาสให้ทุกคนเห็นใจบี